Like a Hellcat.
กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mister komsun Channel เราอยู่กับเกม Naval Creed Warships กันนะครับมันเกมเรือรบเหมือน World of Warship เลยครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าเกม เรือรบแล้วนะครับ เราจะไปเล่นเรือของญี่ปุ่น Japan Japan กดเริ่มไปเลย พี วี พี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Metal Station ไป โอ้แม่งเกมนี้ก็กว้างโคตรๆไป เร่งเรือ เฮ้ยเร่งเรือ ปึ๊บ ไหนกำลังเดินเดินเดิน เลี้ยว อี ดิบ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 อี ไปไปไปกัปตัน ศัตรูอยู่ข้างหน้าเก้า เก้ากิโล เตรียมยิง อุ้ยมุมลูกกระสุนสามร้อยหกสิบองศา ฟิว ว้าวดีจริงๆไหนไหนอ่าอ่าอ่าเรือเรือเรือเราเรือเรา เอาเรือเราไปไหนเอา เรือเรือ เลี้ยว ยังไง ยิงแบบไม่ต้องใช้สคอบ โดนหรือเปล่า ไม่โดนจะโดนได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเต็มเต็ม เอาแล้วชีวิต ติดเกาะ ถอยหลังกลับ อืม อืม อ๋อ ถอยหลังกลับไปเลย มันมาแล้ว เฮ้ยเราก็เลี้ยวไปทางนี้ไงเพื่อปรับมุมมอง เตรียมยิงเตรียมยิง พร้อมพร้อมพร้อมเอาเลี้ยวดิ เสร็จแล้วเราก็หันไปข้างหน้า ก็มาอย่างนี้ ฝีมือการขับเรือขั้นเทพ จะรอดเปล่า จะรอดกันก่อน เสร็จแล้วเราก็กดรี นี่บอกว่าการขับเรือกันเทพเว้ย ศัตรูอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยอ๋อ อยู่หน้าเราเฮ้ยอย่าล็อกอย่าล็อก อย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อกอ่า มาแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยสองลำเลย สองลำเลย โดนไปหนึ่งลูก ยิงโดนหรือเปล่า โดน reload reload แล้ว reload ยิงยิงยิงปี โดนสโควี มันยิงมันติดเกาะนี่ปีตูม ฟุบฟุบปี ตูม ยิง ฮิตูมไม่โดนไม่โดนไม่โดนเราต้องปัดแล้วเราต้องปัดแล้ว เราต้องปัดยังไงนะ ไปไปยิงยิงยิง ตูม ยิงไปอีกนะ ไปอีกนะ จมแล้วหนึ่ง จมแล้วครับจมแล้วครับกัปตันจมแล้วครับ ต่อไปลำนั้นเป็นเรือประจันบาน ไปไป พร้อมเดียวพร้อมเดียว เราจะไปสู้กับมัน มาแล้วมันมาแล้ว โดนเปล่าโดนเปล่า ไม่น่าโดน โดนไปหนึ่ง เราเตรียมไป ไป เอาโดน โดนได้ยังไงวะ ฝั่งนู้นมีประจาบาลสอง เราต้อง เรือเรือป้อมหน้าทำงาน โดนโดนไปดี มันติดเกาะนะมันติดเกาะมันติดเกาะ เราก็เลยยิงยิงยากอยู่นะไม่โดนไม่โดนไม่โดน เราต้อง แล้วเราจะถอยหลังไหมอ่ะเราก็กดขึ้นไปเลย แหม วิวสวย เดี๋ยวประจานบานลำที่สองก็มาลำแรกก็มา ยิง มันยิงมาหาเราแล้วไม่โดนไม่โดน ไอ้ก็ก่ออีกแล้ว ถอยหลังเต็มกำลัง อี อี ถอยหลังเต็มกำลังอีกอีก มันมาว่ะ มันเตรียมฆ่าเราอ่ะ เอาลูกกระสุนที่เกาะ เอาเหรอ เดินหน้า หัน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  ตายตาย ไอ้เราเราก็ไม่รอดนะเว้ย อย่างเงี้ย แต่เราก็ยิงมันไว้ เราไม่ติดเกาะเอาไปไหมไปไหม มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยมันโดนเราโดนลุมเราโดนลุม เราโดนลุมอ่าไม่ต้องเป้าไม่ต้องเป้าตรง โดนไปหนึ่งโดนโดนโดนไปโดนไป โดนอีกโดนอีกโดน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  โดนไป คันนี้เราต่อไปคันนี้ เอ๊ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมุมล็อกเปลี่ยนมุมล็อกอ่า อ่าอยู่ไหนอยู่นี่อ่ะ ยิงยิง ยิงอันนี้เรามี ยิงยิงเข้าไป เลือดไม่เลือดของเราเขาเยอะจังอ่ะ อ่ะมารีโหลดโอ้ย มาแล้ว ยิงบ่อยจังยิงบ่อยจัง เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยว ปรับมุมเรือเสร็จแล้วก็ยิง ยิงยิงเข้าไปยิงยิงเข้าไป ยิงยิงเข้าไปเออยิงยิงยิง skill สวยจัง skill สวยจัง เข้าใจเปล่า skill สวยจริงๆว้ายไฟไหม้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หนีมันหนีอ่ะ ไม่ยอมสู้ด้วยว่ะอู้ อุ้ยว้าวว้าวว้าว อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย อุ้ยยิงยิงยิงไปเรื่อยๆยิงไป ตำแหน่งมันไม่ได้ตำแหน่งมันไม่ได้เมื่อกี้ แล้วก็ยิงไป โดนไปสองพัน ไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว ยิงต่อยิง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  ตูม ตูม เฮ้ยอึดจังวะอึดอึดว่ะอึดอันนี้อึดจริงอันนี้อึดจริง ตายตาย ตายยิงไปยิงไปตายหมด ยิงยิงยิงโอ้ยติดเขา ต่อไปแล้วก็ไปหาเพื่อน เพื่อเอาพลังสนับสนุนด้วยไปไป อยู่ไหนหมดอยู่ไหนนั่นไง เราเตรียมไปเตรียมไปแล้ว อุ้ยมุมสวย ลำนั้นยิงไม่ถึงเพราะมันไกลแสนไกล แต่เราขอกะไว้ก่อนจะโดนหรือเปล่า โอ้ไม่โดนหรอ หาติดเกาะโอ้ติดเกาะ อีกแล้ว เลี้ยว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  เฮ้ยเลี้ยวไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ยถอยหลังถอยหลัง เตรียมเป้าหมาย แล้วก็ยิงโอ้ยติดเขา แล้วก็มาแล้วก็เลี้ยว อี ช่วงนี้ติดแต่ข่าวเว้ย แล้วก็ไปหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเต็มกำลัง จะรอดว่าจะรอดว่า ติดแต่เขาเนี่ย รอดนะ อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ โค้ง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 สุดท้ายโค้งสุดท้าย มาอุ้ยอยู่ใกล้ชายฝั่งดีจริงๆ ต้องไปเลย ต้องไปต้องไป อยู่ไหนก็หมด โอ้ยกราฟิกสวยงามเกมเรือ ขึ้นทะเล นั่นไงนะอยู่นั่นไงอยู่นั่นไง อยู่นั่นไง มาแล้วจ้า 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 ยิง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  อุ้ยโดนเต็มเต็ม ฮิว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  ไม่อะติดเขาอีกแล้วติดเขาอีกแล้วติดเขา ติดเขา พร้อมแล้ว มันอยู่สองเราก็ยิงไปสองไปเลย จะเป็นอะไรโดนลำไหนเอาไม่โดนสักลำดีกันจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเร่งอ่ะมันเร่งความเร็วก็แน่เหรอ อุ้ยทำไมมันไม่โดนสี่จุดหก สี่จุดหก สี่จุดหก เรายิงสักสี่จุดห้า อ้าวเพื่อนมาเราใช้เพื่อนไปเกาะกระบังนี่แหละ ดีที่สุด แล้วลำหนึ่งไปไหนวะ ยังไงฝั่งเราก็ชนะ อ้าวดูเพื่อนเรากับการไว้ ถอยหลังเต็มกำลัง เฮ้ยเรือมันอื่นโอ้ย ยิงเข้าไป โดนไปดี แปดพัน ยิงไปอีกนัดยิงไปอีกนัด เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แล้วก็เดินหน้าเดินหน้า ยิงเข้าไปวูบ โดนโดนโดน โดนไปหนึ่ง ยิงยิงโดนโดนโอ้ยโดนโดนภูเขา อ้าว ไม่ก็ติดเพื่อนอีกแล้วเพื่อนก็อยู่นี่ตลอดเลยเนาะ เออ อ่าดัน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  เฮ้ย โหดูเพื่อนเราดิไม่หวังอะไรแล้ว เราเตรียมไปแล้วไปไป เฮ้ยฝั่งเรานำอ่ะฝั่งเรานำ เฮ้ยเกมนี้จบช้าจัง เกมนี้ตึงมาก ติดเขาอีกแล้ว อะไรวะติดเขาอีกแล้ว
ทำไมมันรั่วเหรอ
อ้าไม่โดนจ้า ไม่โดนจ้าไม่โดน ไม่โดนจ้า ไม่โดนจ้า ไม่โดนไม่โดนไม่โดนนะจ๊ะ เรียบร้อย สวัสดี ไป โอ้ไม่โดนทั้งนั้นเลย ประจันบานกันเลย มาแล้ว เลือดเหลือสามพันเลือดเหลือสามพันไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน แป๊บหนึ่งรอก่อน ยิง เก็บไปหมดเลย และเตรียมรับลำต่อไป ติดติดกัน ยิงยิง เฮ้ยเราจะตายเราจะตายเราจะตาย เราจะตาย ยิง ชนะเลย เกมสาม Victory ว้าว สาม kill ไปดีกว่า ว้าว ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมครับ